สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อีสานมีเรื่องเล่า วันนี้เสนอตอน กระหังผู้น่าสงสาร เรื่องราวจะเป็นเช่นไร เชิญรับฟังได้เลยครับ ย้อนกลับไปในอดีตของบ้านดงมะไฟ ได้มีครอบครัวหนึ่ง มีแม่วัย70 ปีกับลูกชายวัย 25 ปี ชื่อทองกับยายสา ทั้งสองแม่ลูกประกอบอาชีพทำไร่ทำนา และหาเก็บของป่าขาย เหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆ แต่ส่วนมากทองจะเป็นคนออกไปทำไร่ทำนาเพียงคนเดียว โดยให้แม่ของเขารออยู่ที่บ้าน เพราะแม่ของเขาก็อายุมากแล้ว เช้าตรู่ของวันหนึ่ง ทองก็รีบไปทำนาเหมือนอย่างเช่นทุกวัน โดยทำกับข้าวกับปลาไว้ให้กับแม่ของเขาเรียบร้อยแล้ว ทองก็จูงควายเดินไปที่ทุ่งนาอย่างเช่นเคย พอไปถึงที่ทุ่งนา ทองก็ไถนาตามปกติ แต่อยู่ๆก็เหมือนใบไถของเขาไปโดนเข้ากับอะไรบางอย่าง เขาจึงสั่งควายให้หยุด แล้วก็เดินไปดู เขาก็พบเข้ากับหม้อดินเผาใบหนึ่ง ที่มีผ้าสีดำปกคลุมเอาไว้ที่ปากหม้อ ด้วยความสงสัย ทองจึงทำการแกะออกดู เขาก็พบว่า ข้างในมีวัตถุอะไรบางอย่าง เหมือนผ้ามาขดรวมกันเป็นเกลียว ในระหว่างที่ทองแกะดูอยู่นั้น ก็มีสายลมที่มีกลิ่นเหม็นสาบอย่างรุนแรง พุ่งเข้าปะทะที่หน้าของเขา เขาจึงใช้มือขยี้ที่จมูก แล้วก็ส่ายหัวไปมา จากนั้นก็โยนหม้อดินเผา ทิ้งเข้าป่าไปข้างแปลงนา หลังจากนั้น ทองก็กลับมาไถนาต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนเวลาย่างเข้าประมาณ4 โมงเย็น ทองก็จูงควายกลับเข้าในหมู่บ้าน โดยมืออีกข้างก็หิ้วถุงปลา ที่ได้มาจากตอนไถนา เพื่อกลับไปทำกับข้าวเย็นอีกด้วย พอมาถึง ทองก็เอาควายไปผูกไว้ในคอก ก่อนจะนำปลาที่ได้มาไปทำแกงให้แม่กิน ในระหว่างที่ตั้งหม้อแกงเอาไว้นั้น ทองก็ได้เดินไปอาบน้ำที่หลังบ้าน พออาบน้ำเสร็จ แกงปลาก็สุกพอดี จากนั้นก็แต่งสำรับข้าว ไปกินกับแม่ของเขา ทั้งสองแม่ลูกกินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุขเรื่อยมา แต่วันนี้ทองมีอาการแปลกๆ เขารู้สึกว่าแกงปลา มันไม่ถูกปากของเขายังไงบอกไม่ถูก แต่เขาก็นั่งกินเป็นเพื่อนแม่จนแม่ของเขาอิ่ม เขาก็ยกสำรับกับข้าวไปเก็บ จากนั้นเวลาก็ย่างเข้าสู่ช่วงค่ำพอดี สองแม่ลูกจึงพากันเข้านอน แม่ของทองนอนอยู่บนบ้าน ส่วนทองเขาได้ไปนอนอยู่ที่เพิงข้างๆคอกควาย เพราะเขากลัวคนมาขโมยควายของเขา พ่อบ้านของเขาถึงจะอยู่ในหมู่บ้านดงมะไฟ แต่บ้านของทองก็ห่างออกไปทางทิศตะวันตกจากบ้านหลังอื่นๆพอสมควร ทองก็ก่อกองไฟเพื่อไล่ยุงให้ควายและเพิ่มความอบอุ่น จนเวลาผ่านไปประมาณ4 ทุ่ม ทองก็รู้สึกตัวขึ้น เพราะเขารู้สึกแปลกๆกับร่างกายของเขา พอเขาใช้มือลูบไล้ไปตามร่างกาย ทองถึงกับตกใจ พอมีขนงอกขึ้นมาเต็มตัว และเล็บมือของเขาก็งอกยาวออกมาเช่นกัน พอใช้มือจับไปที่ริมฝีปาก มันก็มีเขี้ยวโผล่ออกมาเช่นกัน แต่ที่น่าตกใจไปมากกว่านั้น เมื่อเขากำลังตกใจกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเขาอยู่ ทันใดนั้นก็มีปีกสองข้างทะลุออกมาจากข้างหลังของเขา เขาพยายามฝืนร่างกาย แต่ก็ไม่สามารถทนต่อสัญชาตญาณของกระหังที่อยู่ในตัวของเขาได้ เขาได้บินขึ้นสู่ท้องฟ้า จากนั้นก็มุ่งไปบนภูเขา ระหว่างทางเขาได้บินผ่านบ้านของชาวบ้านและคอกสัตว์เลี้ยง แต่เขาพยายามไม่สนใจ บินตรงเข้าป่าไป เมื่อไปถึงป่าใหญ่บนภูเขา ทองก็เจอเข้ากับหมูป่าตัวหนึ่ง ทองจึงบินโฉบลงไปใช้กรงเล็บที่แหลมคม กระซวกเข้าที่ต้นคอของหมูป่าจนแน่นิ่งไป จากนั้นก็ใช้กรงเล็บอันแหลมคมแหวกท้องหมูป่า แล้วดึงเอาเครื่องในมายัดเข้าปากของเขา รสชาติของมันช่างอร่อยยิ่งนัก ไม่เหมือนกับแกงป่าที่กินเมื่อตอนเย็น เมื่อเขาจัดการกับหมูป่าเรียบร้อยแล้ว เมื่อความหิวลดน้อยลง เขาก็พอควบคุมตัวเองได้บ้าง ทองจึงค่อยๆบินกลับไปที่บ้านของเขาอย่างระมัดระวัง เมื่อกลับไปถึงบ้านของเขา ทองก็เดินไปล้างไม้ล้างมือ ก่อนจะมานอนเฝ้าควายของเขาต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วค่ำคืนนั้นก็ผ่านพ้นไป พอเช้าวันใหม่มาถึง ทองก็ไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์เมื่อคืน มันเป็นความจริงหรือเขาฝันไป เมื่อเขาใช้มือจับไปที่ด้านหลังของเขา ก็พบว่าเสื้อของเขาขาดเป็นทางยาวสองที่ เขาจึงแน่ใจได้ว่ามันเป็นเรื่องจริง เพราะตอนที่ปีกของเขา งอกออกมาคงแทงทะลุเสื้อ จากนั้นเขาก็เดินขึ้นเรือนไปหุงหาอาหารรอแม่เขาเช่นอย่างทุกวัน เมื่อเสร็จแล้วทองก็จูงควายเพื่อออกไปทำนา ระหว่างทางเขาก็ทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเขาได้อย่างไร ทองก็ใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่หลายวัน ช่วงกลางคืนที่เขาจะกลายร่างเพื่อออกหากิน ทุกครั้งเขาจะถอดเสื้อ เพื่อไม่ให้เสื้อของเขาขาด จะได้ไม่เป็นจุดสังเกตของชาวบ้าน แต่ทองก็เลือกที่จะบินขึ้นไปหากินบนภูเขา พ่อทองก็เริ่มที่จะควบคุมตัวเองได้มากขึ้น เขาไม่ยอมสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านหรือสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง ยายยุพิน แกเป็นหญิงชราคนหนึ่งในหมู่บ้านดงมะไฟ แกเป็นคนที่มีวิชาชอบสะสมของขลังโน่นนี่นั่น และตอนนี้โดยความที่แกใช้วิชาไปในทางที่ผิด พอใจลูกผัวของใครก็จะทำของใส่จนเป็นอันต้องเลิกลากันทุกคน เมื่อนานวันเข้า ยายยุพินแกก็กลายเป็นผีกระสือ แล้วแกก็ออกอาละวาดกินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านที่แกเกลียดขี้หน้า ขณะเดียวกันนั้นที่บ้านของทอง ช่วงที่ทองกำลังจะกลายร่าง เพื่อออกหากินนั้น ก็มีชาวบ้านจะออกไปจับกบ3 คน ได้ยินเสียงกลุกกลักมาจากแถวคอกควายของทอง จึงพากันเดินเข้าไปดู พวกเขาถึงกับตกใจ พวกเขาเจอเข้ากับทองกำลังกลายร่างเป็นผีกระหัง มีปีกสยายใหญ่ขนเต็มตัว มีเล็บแหลมคม เขี้ยวโผล่งอกออกมาเต็มปาก จากนั้นก็บินขึ้นสู่ท้องฟ้า ลับหายไปทางภูเขา ชาวบ้านทั้งสามถึงกับวิ่งกลับบ้านของตัวเองแบบไม่คิดชีวิต พอตอนเช้ามาถึง ข่าวสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านตายนับ10 ตัว ก็กระจายทั่วหมู่บ้าน แล้วชาวบ้านทั้งสามคนเมื่อคืน ก็เล่าทุกอย่างให้คนอื่นฟัง ว่าเมื่อคืนเขาเจอกับทอง กำลังกลายร่างเป็นผีกระหัง เวลาพูดทั้งสามคนก็ออกอาการหวาดกลัว เมื่อชาวบ้านทั้งสามยืนยันเช่นนั้น ผู้ใหญ่สิงห์กับชาวบ้านคนอื่นๆ ก็รวมตัวกันเดินตรงไปที่บ้านของทอง แล้วทองก็ถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน ทองก็ไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่เดินขึ้นเขาเข้าป่าไปก่อน ด้วยความที่แม่ของทองอายุของแกมากแล้ว บวกกับต้องมาคิดหนักเรื่องลูกชาย เพราะถ้าทองเดินกลับเข้ามาในหมู่บ้าน ชาวบ้านก็จะเอาปืนไล่ยิงเหมือนกับไม่ใช่คน ทองต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปอาศัยอยู่ในป่าบนภูเขา นานๆถึงจะกลับลงมาหาแม่บ้าง ไม่นานแม่ของทองก็ได้ตายจากไป ชาวบ้านก็พากันทำศพให้ และทองก็ไม่สามารถเข้าไปงานศพของแม่ตัวเองได้เลย แต่เขาก็พยายามจะเข้าไปหาแม่เขาทุกวัน แต่ก็ถูกชาวบ้านยิงปืนสวนกลับออกมา บาดเจ็บไปไม่น้อย จนเวลาผ่านไปจนถึงคืนสวดคืนสุดท้าย ผู้ใหญ่สิงห์สงสารทอง จึงพูดกับชาวบ้าน เพื่อจะให้ทองได้มาล่ำลาแม่ของเขา ก่อนที่จะเผาในวันพรุ่งนี้ เมื่อทองเดินเข้ามาในงาน เขาก็เดินตรงไปที่โลงของแม่ของเขา จากนั้นก็จุดธูปพูดกับแม่ของเขาอยู่ครู่หนึ่ง ระหว่างนั้นชาวบ้านต่างก็พากันซุบซิบตลอดเวลา ไอ้ทอง หมดเวลาแล้ว เอ็งรีบไปซะ ผู้ใหญ่สิงห์พูดขึ้น แล้วทองก็ยอมจากไปแต่โดยดี และสุดท้ายงานศพของยายสา แม่ของทองก็ผ่านพ้นไปแต่โดยดี ในระหว่างที่ทองถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านนั้น ก็ยังมีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นหมู เป็ด หรือไก่แม้กระทั่งหมา ก็ยังล้มตายกันอยู่ทุกคืน สภาพศพคือ ท้องถูกกัดแทะ เครื่องในหายไปเป็นบางส่วน เมื่อชาวบ้านทุกคนเริ่มทนไม่ไหว จึงเริ่มวางแผนจะจัดการกับกระหังไอ้ทองอย่างเด็ดขาด ผู้ใหญ่ อย่างนี้มันไม่ไหวแล้วนะ มันเล่นออกล่าสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านทุกคืนอย่างนี้ เห็นทีพวกเราต้องจัดการขั้นเด็ดขาดแล้ว จะเอาอย่างนั้นก็ได้ เมื่อผู้ใหญ่สิงห์กับชาวบ้าน ตกลงกันได้ว่าจะปราบผีกระหังให้มันสิ้นซาก จึงวางแผนกันว่าจะเอาหมู3 ตัวไปมัดรวมกันไว้ที่ลานกลางหมู่บ้าน เพื่อล่อให้กระหังให้มันออกมาติดกับ จากนั้นก็ระดมยิงปืนเข้าใส่ เมื่อนัดแนะแผนการกันเรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านทุกคนก็กลับบ้านของตัวเองเพื่อไปเตรียมอาวุธ จนเวลาผ่านไปถึงช่วงเย็น แผนการจับผีกระหังของชาวบ้านดงมะไฟก็เริ่มขึ้น พวกเขา ได้นำหมูไปมัดเอาไว้ที่ลานกลางหมู่บ้านตามแผน จากนั้นก็พากันไปซุ่มรอตามบริเวณรอบๆจนเวลาผ่านไปประมาณ3 ทุ่ม หมูที่พวกเขาได้ทำการมัดเอาไว้ที่ลานกว้างมันก็เริ่มมีอาการแปลกๆมันเริ่มพากันร้องส่งเสียงและกระซับกระส่ายเหมือนหวาดกลัวอะไรบางอย่าง ไม่นานสิ่งที่มันกลัวก็ปรากฏตัวขึ้น มันมีเพียงหัวกับไส้หน้าเหี่ยวย่นเขี้ยวยาวเหลืองงงโผล่ออกมาจากริมฝีปาก และมีแสงวูบวาบเป็นจังหวะสีเขียวที่ลำไส้ แล้วมันก็เหมือนจะรู้อีกว่า ชาวบ้านอยู่แถวนั้น กระสือมันจึงพูดขึ้นว่าพวกมึงจะล่ากูมันไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อชาวบ้านได้ยินเช่นนั้น ก็ไม่รออีกต่อไป ระดมยิงเข้าใส่ทันที เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวผสมกับเสียงหัวเราะของกระสือเหมือนมันชอบใจ สิ้นสุดเสียงปืนกระสือมันก็ไม่เป็นอะไร เพราะมันเคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วหลบหลีกกระสุนของชาวบ้านได้หมด เมื่อเป็นเช่นนี้ชาวบ้านก็พากันวิ่งหนีแตกกระเจิง ส่วนกระสือยายยุพิน ก็ลอยไล่ตามชาวบ้านอย่างไม่ลดละ พุ่งชนชาวบ้านได้รับบาดเจ็บไปหลายคนในระหว่างที่กระสือยายยุพิน กำลังไล่ทำร้ายชาวบ้านอย่างวุ่นวายอยู่นั้น อยู่ๆ ก็มีร่างของกระหังพุ่งเข้ามาจัดการกับกระสือยายยุพินอย่างดุเดือดกระหังใช้มือข้างหนึ่ง บีบเข้าที่ต้นคอของกระสือ แล้วใช้มืออีกข้างดึงกระชากไส้ของกระสือ จนหลุดออกจากหัว แล้วแสงวูบวาบสีเขียวตรงลำไส้ก็หยุดลง แล้วกระสือยายยุพิน ก็ถูกจัดการด้วยกระหังเจ้าทองแต่ถึงแม้เจ้าทองเขาจะมาช่วยชีวิตของชาวบ้านคนอื่นๆจากกระสือยายยุพินได้ แต่ก็ไม่มีใครยอมรับ หรือพูดคุยกับเขาแม้กระทั่งคำว่าขอบคุณสักคำก็ไม่มี ขนาดชาวบ้านบางส่วนก็พอรู้ว่าที่สัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน ล้มตายไม่ใช่ฝีมือของกระหังเจ้าทองแต่ก็ไม่มีใครชวนเขากลับมาอยู่ในหมู่บ้านหรือพูดคำว่าขอโทษเขาเลย ทองกลายร่างกลับมาเป็นคนเขายืนร้องไห้อยู่เบื้องหน้าของพวกชาวบ้านก่อนที่เขาจะหันหลังเดินขึ้นเขาเข้าป่าไป แต่ในขณะเดียวกันนั้น ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น หยุด ไอ้ทอง เอ็งไม่ต้องไปไหน ผู้ใหญ่สิงห์กับชาวบ้าน ทุกคนต่างก็หันไปตามต้นเสียง ก็พบว่าเป็นพรานดำกับพรานมั่น กำลังเดินตรงเข้ามาหาทอง ก่อนจะล้วงมือเข้าไปในย่าม เอารูปปั้นหุ่นพยนต์ออกมา พนมเข้าที่มือ หลับตาลงท่องอาคมอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเอาไปวางทาบบนหน้าผากของทอง ไม่นานไอ้สีม่วง ก็ถูกดูดออกมาจากหน้าผากของทองเข้ามาอยู่ในหุ่นพยนต์จนหมด ไม่ต้องห่วง ตอนนี้ไอ้ทอง มันกลับมาเป็นคนปกติแล้ว พวกข้าสองคนรับประกันได้ อีกอย่าง พวกข้าต้องขอโทษทุกคนด้วย ที่ขึ้นเขาไปล่าสัตว์นานเกินไป จนไม่ได้อยู่ช่วยทุกคนจัดการกับกระสือยายยุพิน แต่เรื่องนี้ต้องยกความดีความชอบ ให้กับไอ้ทองมัน ถ้าไม่ได้มันพวกชาวบ้านทุกคน เห็นทีจะแย่แน่ๆ สิ้นสุดคำของพรานดำ พวกชาวบ้านก็หันมาขอบคุณทอง และก็ขอโทษที่มองทองผิดไป พอเช้าวันใหม่มาถึง ทองก็ตัดสินใจที่จะบวชให้กับยายสาแม่ของเขาตลอดชีวิต ชาวบ้านดงมะไฟทุกคนจึงร่วมอนุโมทนาบุญ จัดงานบวชครั้งนี้ให้กับทอง หลังจากวัดบ้านดงมะไฟไม่มีพระมาจำพรรษาอยู่นาน ในที่สุดในตอนนี้ก็มีพระทองแล้ว หลังจากนั้นพระทองก็มุ่งมั่นศึกษาพระธรรม ส่วนชาวบ้าน ก็ยังใช้ชีวิตกันอย่างสงบเรื่อยมา และเรื่องราวในตอนนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนจากกันไปก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานมีเรื่องเล่าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ